สวัสดีครับ นี่เราอยู่ในเกม American Truck Simulator ภารกิจของเราก็คือ ส่งของไปที่Hot Spring ไงที่เมือง Hot Spring 5 แบบ 5 บริษัทกดไป 5 บริษัท อันนี้เป็นบริษัทที่ 3 แล้ว มันชื่อบริษัทอะไรวะเนี่ย แกนพาเชอร์ แกนพาเชอร์ไป อันนี้เป็นส่ง เนี่ยสิ่งมีชีวิตว่ะส่งวัว อุ้ยทำไม Navigator ไม่ขึ้นวะ What อุ้ย Navigator ไม่ขึ้นเหรอ กดเองก็ได้วะ Pasture ที่ Hot Spring ใช่ไหม บริษัทอยู่ไหนวะ เฮ้ยอันนี้คือ Pasture มั้ง แล้วทำไม Navigator ไม่ขึ้นวะงง reset อันเดิมไปเลย เนี่ยเนี่ยปลายทางเป็นธงแดง แล้วทำไม อ้าว Navigator ไม่ขึ้นหรอ เฮ้ย สวยแล้วครับพี่น้องครับ Navigator bug ครับเฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อะไรวะงงเว้ย <laughs> มึนเลยเดี๋ยวดูก่อนถูกป่าวะ ขึ้นแล้วขึ้นถูกป่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ ถูกไหม Pasture ไหม อ๋อโอเคถูกเอาละนี่อะไรเนี่ย เราไปขึ้นเบอร์2ให้เราเมื่อกี้เดี๋ยวเอาออก เอาเบอร์1นี่ก็ไม่ใช่ โอเคโอ้งง Navigator เมื่อกี้มันน่าจะโหลดไม่ทันนะไม่ขึ้น เราก็เลยไปกดตั้งเองไง แล้วมันก็ขึ้นทีหลัง งงไปครับ นี่เดี๋ยวโชว์รถก่อนนะรถเราต้อง showcase มันหนึ่ง วิ่งมองไม่เห็นเลยว่ะ โอ้มืดหมดเลย จะโชว์ทีไรกลางคืนทุกที โอ้เลขไมล์เรา500,000แล้วนะวิ่งโคตรโหดอ่ะคันนี้ เดี๋ยวสว่างสว่างค่อยโชว์กัน โอ้มีเวลาด้วย เฮ้ยทำไมเวลามันเดินเร็วอย่างวะนาฬิกาบ้านไหนวะเนี่ย นาฬิกาบ้านพี่เขาเดินโอ้โหนาทีเป็นวินาทีเลย <laughs> เวลาในเกมมัน20 ชั่วโมงไงเท่ากับเราชั่วโมงหนึ่ง มันก็จะเดินเร็วกว่าเรา20 เท่า เลี้ยวครับเลี้ยว มืดตึบเลยครับ นี่ไงบริษัทเนี้ย แต่ว่า ไม่ใช่นี่หว่าคนละบริษัท นี้เรารับงานของเฟดมาร์เก็ต รับงานเฟดมาร์เก็ตก็จะต้องวิ่งได้ไวนะตอนนี้วิ่งไว ไม่มีจำกัดความเร็ว วิ่งตามใจฉันล่ะ นี่ขนวัวเนี่ย <laughs> อย่าไปชนนะขนวัว เดี๋ยวน้องวัวบาดเจ็บ แต่คอนโซล มันได้บรรยากาศคลาสสิกดีนะคอนโซลอย่างเงี้ย ชอบสไตล์นี้มากกว่า บรรยากาศมันดูคลาสสิก แบบรถคุณปู่อ่ะ บางคันมันเอาตัวเลขความเร็วมาไว้ข้างหน้าไงโหแบบดูแล้วมันดูไม่ค่อยชิลเท่าไหร่ ไอ้นี่มันดูชิลกว่า ไม่ต้องสนเรื่องความเร็ว ก็มีเกวัดอยู่แล้วนะ จะโชว์อีกทำไม นี่ฮะดูระยะทางก็รู้แล้ววิ่งมา 500,000 โล สุดจัด เฮ้ยเมื่อกี้มันเปลี่ยนป้ายเหรอ ป้ายทางซ้ายเมื่อกี้มันเปลี่ยนรูปเปล่าวะวิ่งวิ่งมาตอนแรกมันเป็นรูปแบบ เป็นทางร่วมอ่ะแล้วก็เปลี่ยนปุ๊บเป็น ภาษาขึ้นมาเป็นภาษาอังกฤษ ป้ายเปลี่ยนกันได้ด้วยนะ แอปไหนวะ เราใช้แอปอะไรเปลี่ยนป้าย เวลาเหลือเท่าไหร่4 ชั่วโมงโอเค ชิลครับเวลาชิลมาก ไอ้ข้างบนนี่มันเหมือนไอ้นี่เลยวะเหมือนไอ้ ลูกตุ้มเวลากองแกงกองแกงเหลือเกิน เตียงนอนมีเตียงนอนไหมตรงนั้นนะ มีวะ ไม่มีอ่ะ เอ๊ะ สีมันแปลกๆมีป่าวะมีเห็นฟ้าฟ้าอยู่ เข้าเตียงซะหน่อยก็ล่ะ อ๋อเตียงอยู่ข้างหลังเหรอ มีป่าวะ หรือตาฝาดไปเอง โอ้โห สงสัยตาฝาดไปเองว่ะ เหมือนมันซ้อนๆอยู่ตอนแรกนะ อันนี้นอนได้ไหม <laughs> เฮ้ยสักคนเดี๋ยววะ เตียงว่างไหมล่ะนอนด้วย โอ้ไม่ได้วะ ไม่มีเลยเตียงไหนไม่ว่างให้นอนเลย จบกันนะ นึกว่ามีเตียง หลวมตัวเข้ามา no no ไม่มีเตียง นี่เขานอนกันยังไงเนี่ย ทำไมเราไม่มีเตียงให้นอน แล้วกันเซ่ มาทัวร์เล่น <laughs> ไม่มีอะไร เตียงไม่มี ของเราอีกเท่าไหร่วะโอ้3 ชั่วโมงเฮ้ยพอดีเลยพอดีกับที่เราไป ถึงดีไหม หมดแรงตรงที่ส่งนี่แหละ มันมี achievement หนึ่งมันแปลกๆว่ะ มันลบ achievement เราหายไปเลยนะมีชื่อว่า power on ของมอนตาน่า มันจะเป็นการส่งไอเทม2อย่างก็คือ circuit breaker มั้ง อะไรวะ circuit อะไรสักอย่าง แล้วก็อันหนึ่งก็เป็นเสาไฟนะ utility pole เสาไฟ ให้ส่งไปที่3เมืองครับมีกัสโกมี บุตเต้แล้วก็ฮาฟ เมืองฮาฟเวย์หรือฮาฟอะไรสักอย่างเนี่ย3เมือง เราส่งไปแล้ว achievement ครบนะ6ที่ มันให้ส่ง3เมืองแต่ว่าเมืองละ2อย่าง ก็คือ6เราครบแล้วได้ achievement เรียบร้อยนะชื่อ power on แต่ว่า อยู่ๆมันก็ดีดขึ้นมาว่า 5/6 งง วิ่งๆอยู่มันดีดขึ้นมา 5/6 เอ้า แล้วเราครบไปแล้วนี่ แล้วเราไปย้อนดูใน log delivery log อ่ะ มันลบออกไปเลยลบไปที่เราส่งออกไปแล้ว งงวะอะไรวะ อยู่ๆจะลบออกก็ลบออกไปเลยอ่ะ เราก็เลยต้องไปเดี๋ยวต้องไปเก็บใหม่มันตอนหน้า งงว่ะ เสร็จตั้งนานแล้วนะ ไอชิปนั้นเนี่ย power on เนี่ยลองย้อนดูในคลิปได้นะเสร็จตั้งนานแล้ว ไม่ใช่แบบเพิ่งทำเมื่อวานแล้วแบบ มา rollback มาอะไรพวกนี้มาโหลดไม่ใช่อันนี้มันเป็น save เก่านานแล้วนะ อยู่ๆแม่งดีดเราปุ๊บ 5/6 โอ้โหไปเอา save เมื่อไหร่มาวะนะ แป่งๆว่ะ เริ่มแป่งๆแล้วล่ะ ระบบเริ่มรวนนะ น้องวัวส่งไหนเพ่ ผมเอาน้องวัวมาส่ง โอ้โห ส่งไกลๆแน่เลย90ตรงนี้อ่ะ ก็ต้องยูเทิร์นนะครับ เดี๋ยวเราส่งแบบนี้แล้วกันนะมืดฝั่งมองไม่เห็นเอ้ยเดี๋ยวชนเสา มองไม่เห็นว่ะ ตึ๊ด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 เนี่ยตรงนี้นะ ตึ๊ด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  โอ้โห แคบไปเปล่า มาส่งได้ไปไร น้ำจิ้มน้ำจิ้ม อย่างนี้น้ำจิ้ม แวบ โอ้โหไม่เห็นข้างหลังเลย โอ้มืดตึบ เลยอีกแล้ว มืดตึบเลยพี่น้องครับ จะมืดแบบนี้ทุกรอบไปเลย โอ้ตาย เดี๋ยว มันมืดตึบจังวะ ไปจิ้มมาใหม่ดีกว่า รู้สึกมืดตึบว่ะ มองไม่เห็นระยะ ต้องหัก เดี๋ยว เดินหน้านิดนึง โอเคมุมนี้น่าจะได้ ก็เลยหน่อยๆอุ้ยเลยเยอะว่ะ มันอยู่มุมนี้นี่ว่ะ โอ้โหติดแล้วว่ะ เดี๋ยวนะต้องถอยแบบต้องเสียบไปเลยอะ เราต้องหักมากกว่านี้ แคบแคบแคบ ทางขับแคบ แคบจัด เอาให้แบบเฉียวกำแพงฮะ เอาให้มันเฉียวกำแพงฮะ โอเคหักเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราหักเข้ามุมนี้ก็ได้ให้หลบรถคันนี้ก่อน โอเคอย่างน้อยก็ อุปสรรคแรกก็ผ่านไปแล้วครับ โอเค อุปสรรคที่หนึ่งครับ อุ้ยมีรั้วเลยว่ะ มีรั้วนิดนึง รั้วได้เหรอ น้องวัวเริ่มเบื่อแล้ว อย่าเพิ่งเบื่อนะครับน้องวัวครับ น้องวัวอย่าเพิ่งเบื่อครับ ความจริงมันต้องหัก อีกรอบหนึ่งว่ะเมื่อกี้เราหักไม่ทัน <laughs> ก็ต้องหักอีกรอบหนึ่งพอดี โอเคเอามุมนี้ได้ไหม มุมนี้น่าจะได้ละ เสียบเข้านี้เลยก็ได้มั้ง โอ้โหเลย เอียงออกไปนิดนึง ได้แล้ว เอาให้สวยๆหน่อย โอเคได้แล้ว นี่แหละ จอดได้ครับ ถ่ายรูปหน่อย ปรับไฟสีโหเราไม่ได้นั่นแหละ แล้วจะให้ดูข้างในนะแต่ว่า มองไม่เห็นเลย นี่อันนี้เป็นที่เราทำ achievement ได้มานะนี่ เป็นรูปกวาง achievement นี่แหละไอ้เนบราสกานี่แหละ <laughs> เนบราสกา10 รอบนี่แหละคืออันนี้นะ นี่แหละ มันชื่อ White Tail ไง ก็คือไอ้กวางนี่แหละ White Tail ไอ้หางขาวอ่ะ ก็คือไอ้นี่แหละครับ เรียบร้อยนะส่ง อันนี้งานที่3ละ Achievement Spa สักอย่าง Spa อะไรไม่รู้ ส่งไป3บริษัท ขาดอีก2บริษัทนะส่งไปที่ Hot Spring ครับ เป็น บริษัทที่ไม่ซ้ำกัน5บริษัท ขึ้นไหม ไม่ขึ้นหรอ เดี๋ยวลองเช็คไอ้นี่ดู เช็ค achievement ก็ได้ <coughs> ไม่เช็คไอ้นี่เช็คไอ้ log นะ บางทีมันอย่างเงี้ยมัน Steam มันค่อนข้างช้าว่ะ อัปโหลดช้า ดูอันนี้ก็ได้ ผมมาที่ Hot Spring เนี่ยได้แล้วนะช้าเหลือเกิน เนี่ย Hot Spring อันนี้ Grand Pasture แล้วก็ Hot Spring Namic แล้วก็ Hot Spring Chuck and Jack นะ3แล้วเนี่ย เราก็ต้องส่งอีก2อันนะที่ไม่ใช่3อันเนี้ยที่ไม่ใช่ไอ้บริษัท ที่ว่ามา ก็จะได้ achievement เมื่อกี้ไอ้สปานั่นแหละ โอเคครับจบ อันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะมันมืดไปหน่อยแหละถ้ามันสว่างกว่านี้ก็จะดีกว่านี้ <laughs> ถอยทีโคตรมืดเลย มืดตึบเลยมองยาก โอเคครับรถก็นี่เลยนะได้มาใหม่ก็ใช้เลยครับเป็น paint ของ White Tail นะ ไอหางขาว เหมือนว่าไอ้เมืองเนี้ยมันบอกว่ามันเป็นธรรมชาติมากเป็นเมืองที่แบบอยู่อย่างธรรมชาติ ก็เลยมีกวางเป็นสัญลักษณ์ แห่งความเป็นธรรมชาติ ไวท์เทล แล้วก็ได้ตุ๊กตาแบบเนี้ยอยู่ในรถด้วยตัวหนึ่งนะอยู่ในที่นั่ง แต่มองไม่เห็นหรอกเพราะว่าตอนนี้มันมืดไงออกไปก็มืดมองไม่เห็น เนี่ยอันนี้มองเห็นอยู่ข้างนอกเห็นหน้ากวางอยู่ นั่นแหละ กวางตั้งไว้ตัวหนึ่งนะตรงเบาะข้างๆคนขับไง นั่นแหละอันนั้นเป็นรางวัลอันนั้นส่งรอบเดียวก็ได้ละ ส่งอะไรก็ได้ของเนบราสกานะ ไม่ใช่ของเนบราสกาของ อาร์คันซัส อาร์คันซัสนะอันนี้เราทำของอาร์คันซัสอยู่ อะไรก็ได้ครับ quest เดียวได้เลยนะ อันนั้นนะกวางข้างในแต่กวางข้างนอกที่เป็น paint นี่ต้อง10เมือง ครบ10เมืองก็ได้เหมือนกันอันนี้ไม่ยากครับ โอเคเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป